หมี่กรอบผลไม้อบแห้งจ้า นำเส้นหมี่คี่ให้กระจายบางๆที่สุด แล้วนำไปทอดในน้ำมันร้อนจัดๆ ใช้น้ำมันเยอะๆนะจ๊ะ แล้วพักไว้ ต่อมามาทำซอส ใส่น้ำมันเล็กน้อย นำหอมเจียวซอยลงไปผัด พอเหลืองแล้ว ใส่น้ำมะขามเปียก น้ำตาลมะพร้าว น้ำตาลทราย ซอสพริก น้ำปลา ปรุงรสเปรี้ยวเค็มหวาน พอซอสเหนียวได้ที่แล้ว ใส่สีแดงหรือสีชมพูลงไป เป็นสีผสมอาหารนะจ๊ะ และน้ำมะนาวเล็กน้อย แล้วนำหมี่ที่ทอดกรอบลงไปคลุก คลุกเคล้าให้เข้ากันจนทั่ว แล้วเติมผลไม้อบแห้งเช่นมะเขือเทศหรือสตรอเบอรี่ และธัญพืชต่างๆ ตามชอบเลยจ้า ตักเสิร์ฟได้เลย หรือจะทำเป็นรูปพิมพ์ต่างๆก็ได้ เห็นไหมจ๊ะ น่าทานไหมเอ่ย อร่อยกรอบกรอบขอบอก